วิธีไปเอาลิงก์ sale page นะครับ ไปโปรโมทนะครับ ตามโซเชียลเนาะ อ่าเราก็เข้าสู่ระบบนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะฮะ โอเค ตรงนี้ pop-up ตรงนี้ข่าวสาร ตรงนี้วิดีโอของบริษัทเสร็จแล้วนะครับ อ่าวิดีโอการตั้งค่าเนาะ โอเค ขออนุญาตปิดไปก่อนนะฮะอ่าเราจะไปเอาลิงก์ sale page นะครับ เราไปที่ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมืออยู่ ไอคอนที่สี่เนาะอ่าจอสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ ก็จะเจอนะฮะ อยู่บรรทัดแรกเลยเลือกรูปแบบ sale page เนาะ แตะนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะคะ ตอนนี้ของบริษัททำไว้อยู่ หกแล้วนะคะหก sale page ที่ให้เราสามารถเอาไปวางตามสื่อโซเชียลได้นะคะ เพื่อ โปรโมทสินค้าโปรโมทแบรนด์ของเราเนาะ แล้วก็ขายของจาก sale page นี้นะครับ ทีนี้เลื่อนมาด้านขวานิดนึงเนี่ย เราจะเจอคำว่า copy นะฮะ เนาะ แต่ละอันแต่ละอันเนาะลงมานะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการย่อลิงก์ให้เราได้ด้วยนะครับ ก็ก็ก็คือว่าสังเกตว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นลิงก์ของของเราตามด้วยชื่อเราที่เราตั้ง สร้างลิงก์ร้านค้าไว้เนาะอ่าในที่นี้ด้านล่างเนี่ยนะครับจะมีการสร้างลิงก์แบบสั้นให้ด้วยอ่าเราก็แตะนะครับ แตะที่สร้างลิงก์แบบแบบสั้นนี่เลยเนาะใช้แบบ Bitly เอาเวลาเราไปวางตามโซ โซเชียลนะครับเนาะเพื่อเสี่ยงต่อการโดนบล็อกถ้าเราไปวางเยอะๆนะครับเนาะเราก็ใช้อันนี้อ่ะแตะที่สร้างลิงก์นะครับ จะขึ้นตัวนี้ขึ้นมาให้เรา Copy เลยนะเห็นไหม อ่ากดคำว่า Copy ตัวนี้นะครับ แตะครับ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาเหมือนกันให้เราตอบคำว่าตกลงนะฮะตกลงอ่าก็คือมันรับคำสั่งเราละนะฮะอ่าเราก็ อ่านี่ยกตัวอย่างแบบเราก็ไปวางตามสื่อโซเชียลเราเนาะอ่าอย่างเช่นนี้ก็ได้อ่า Facebook อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปวางกับคอนเทนต์ หรืออ่า เนาะในเพจที่เราขายสินค้าก็ก็ก็ตามนะครับ หรือโซเชียลต่างๆ ที่เราจะส่งไปให้เขาสั่งซื้อสินค้าเราอะนะคะก็อาจจะเป็นเอ่อสั่ง เอ่อใส่คอนเทนต์นิดนึงครับ อะไรก็ได้เนาะต่อไปสั่งซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยาวไปเนาะแล้วก็กดโพสต์อย่างนี้นะครับ ก็สามารถวางได้หรือนะฮะเราจะไปที่ ไลน์ ส่งให้เพื่อนเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็ ยกตัวอย่างตรงนี้นิดนึงอ่ะ วางลิงก์ สักครู่นะครับ โอเคเราก็วางนะฮะวางกดส่งไป สมมุติเราส่งให้เพื่อนเนาะอ่ะเขาก็จะแตะลิงก์นะครับ เราขึ้นมานะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคด้านบนเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะเป็นชื่อของ ลิงก์ร้านค้าเราแล้วก็เซตศูนย์เนี่ยก็คือเป็นเป็นเพจแต่ละอันนะครับ ถ้าบางอันก็จะเป็นเซตหนึ่งเซตสองเซตสามนะครับ ตามที่บริษัทกำหนดเนาะอ่ะโอเคนะฮะก็จะเป็นหน้าตาของลิงก์ลิงก์นะครับอ่า บางตัวอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ลงไปก็จะเป็นลิงก์สินค้าเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นลิงก์ตัวนี้นะคะ